ค่ำคืนหนึ่ง ณ ห้องนอนอันเงียบสงบ แดนกำลังนอนหลับสบายอยู่ เขาก็ได้ยินเสียงก๊อกก๊อกดังมาจากตู้เสื้อผ้าเก่าๆ ข้างเตียง แดนสะดุ้งตื่นหัวใจเต้นรัว เขาคิดในใจเสียงอะไรนะ หรือว่าจะเป็นผี เขาพยายามข่มตาหลับ แต่เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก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 คราวนี้ดังกว่าเดิม แดนกลัวจนตัวสั่น ไม่กล้าลุกไปดู เขาหลับตาปี่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม ผ่านไปหลายนาทีเสียงเคาะก็ยังไม่หยุด ก๊อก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 ในที่สุดแดนก็รวบรวมความกล้าทั้งหมดเปิดผ้าห่มพึบ แล้วค่อยๆย่องไปที่ตู้เสื้อผ้า มือสั่นเทาค่อยๆเอื้อมไป เปิดประตู ทันทีที่ประตูเปิดออก แดนก็กลับอ้าปากค้าง ไม่ใช่ผี แต่เป็นไก่ชนของไอ้สมศักดิ์ข้างบ้าน มันหลุดมาเข้ามาอยู่ในตู้เสื้อผ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แล้วกำลังหยิกหัวตัวเองอยู่ แดนหัวเราะทั้งน้ำตา โอ๊ย ตกใจแทบแย่นึกว่าผี